ครูจะแบ่งน้ำออกเป็นสองกะละมังกะละมังที่หนึ่ง
จะเป็นน้ำ
จะเป็นน้ำสีฟ้า
ผู้เล่นน้ำเตอ
กะละมังที่สองจะเป็นน้ำสี
ไอ้หวัง
สีส้มสีเหลืองนะคะ
ฮะไอ้หวัง
เด็กๆเคยช่วยแม่ล้างจานไหม
ผู้นั้น
แล้วเราทำยังไงมันถึงมีฟองขึ้นมา
เพราะว่ามันมีอากาศ
เหรอเพราะมันมีอากาศเหรอคะ
เพราะว่ามันมี
มีอะไรลูก
โอ้แม่รู้แล้วลูก
มีอะไรคะ มันมีฟองใช่ฟองและฟองเป็นฟองอากาศถูกนะที่น้องพลอยตอบมันเป็นฟองที่เกิดจากอากาศแต่ว่าเราใส่อะไรเข้าไปล่ะมันถึงมีฟอง ใส่ซันไลท์วันนี้คุณครูก็จะใส่ อันนี้อะไร คุณครูจะใส่ลงไปในน้ำที่คุณครูผสม กลุ่ม ผู้ชายจะอยู่กะละมังสีชมพูผู้หญิงคุณครูจะให้อยู่กะละมังสีเหลืองวิธีการเล่นคุณครูจะให้หลอดเด็กๆคนละหนึ่งหลอด อันดับแรกเราจะเอาหลอดจุ่มลงไปในน้ำที่คุณครูผสมซันไลท์แล้วแล้วเราก็จะ เป่ามีอะไรออกมาลูก มีฟอง ทำไมมันถึงมีฟองออกมาล่ะ แล้วเป่าเอาอะไรเข้าไป เอาอะไร ลมคืออะไร คืออากาศเราเอาอากาศมาจากไหนล่ะ อะไร อยู่ในท้องมันมาจากไหน มันไปอยู่ในท้องเราได้ยังไง
อ๋อ
อ๋อเราหายใจเข้าไป โอ้ยเก่งจังเลยเราหายใจเข้าไปถ้าเรามีอากาศเราก็เลย พร้อมไหมคะ ยังไม่ได้ พร้อมแล้วเริ่ม นี่ใครจะ